สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIKEi9 แล้วก็ช่องข่าว114นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ทำอะไรกันวะฝั่งโน้นอ่ะ
แล้วทำไมมันยกได้วะ
โอ้โหนี่ของเราเอากระบะซิ่งคู่ใจนะครับผมยุค90 มาลากหาสาลี่นะครับ
ตัวแบบที่ภูมิใจ
ใส่ที่ตีดินไปนะครับผมเอ้ยลืมเอาไอ้นี่ลงว่ะ ไอ้ที่ตีดินลง
อย่างชอบเลย
โอเค นี่นะครับ เราแบบว่า เอาแบบสะดวกเราโอ้โหดูพญานาค
โอ้โห
เริ่มยังเริ่มยัง
โอ้โหโอ้โหพยักหน้าดูรถด้านหลัง
โอ้โหดูดิ
ดูรถด้านหลังกระโดดดูรถหน้า
โอ้หนุกใหญ่เลยหนุกใหญ่เลย โอเคครับไปเดี๋ยวเราจะไปตีดินกันนะครับต่อจากเมื่อเช้านะเมื่อเช้าเราไปเกี่ยวข้าวนะครับเรารับงานตีดินกันต่อเลย
นี่มีเทเลอร์ไปด้วย
มีเทเลอร์มาด้วยนะครับแปลกเพื่อนแปลกฝูงนะครับผม โอ้เชยเชยเชยดูของเราดูของเรา เป็นไงเป็นไง
<laughs>
ไปได้ไหนเนี่ย
ไรเดิมไรเดิม
เฮ้ยเสียหนุนไม่ขับรถตีดิน
ใช่
จะดิไปได้ไหนเนี่ย
ได้เดิมดิ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
เดิมที่เราเกี่ยวข้าวไงเมื่อเช้าอ่ะ โอ้ทำไมมันดิบวะ
ดูเสียหนุนจะพาเราไป
เฮ้ยมันยก
ถึงจุดหมายได้ดีหรือเปล่า
มันลอยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเบรกเบรกเบรก
โอ้โหเนี่ยยังไปไม่ถึงไหน
ไม่น่ารอด
เดี๋ยวนะเบรกเบรกเบรกก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอเลื่อนรถก่อน
ยังไปไม่ถึงไหนเลยเฮ้ย
เอา
รู้สึกว่ามันจะหนักท้ายว่ะ
ไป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 
กันเร่งกลางกันเร่งกลางกันเร่งกลาง
โอ้เทเลอร์กวนกวนว่ะ
เออ
อย่าห้าวนะอย่าห้าวนะกับ
นั่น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 
เมื่อกี้มันหนักท้ายเกินไปนะครับล้อเลยยกล้อรถกระบะ ล้อหลังมันยกนะทุกคน
เย้เย้
เดี๋ยวเจอแต่กระบะซิ่ง
แพ้แพ้
เดี๋ยวเจอแต่กระบะซิ่ง
แพ้ตีกระบะแพ้แต่เฮ้ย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 
เหี้ยมันจะขึ้นรอดไหมนี่ โอ้โหสุดจัด
เฮ้ยกระบะจะพาเรารอดหรือเปล่าโหกระบะแรงอยู่แล้ว
เฮ้ยกระบะไปได้อยู่แล้ว นี่โอ้โหไปไหนมาไหนก็สะดวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระบะ
เอาเทเลอร์เอา
เออ ติดเลย
ว่าแล้วเป็นไงล่ะ
แซงปลาไม่ได้เหรอ
เทเลอร์ขวางมาเลยอ่ะสุดจัด
เออเบรกไม่อยู่
เอ ออย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
จะตกแล้วเนี่ยไม่เป็นไรครับผมไม่น่าตก
กระบะซิ่งกระบะซิ่งครับ
ปิ้งสีฟ้า
ของเราสีแดงแรงฤทธิ์ คันเดิมคู่ใจ
เออสีชมพูมา
เนี่ยกันเร่งกลางอ่ะกันเร่งกลางเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
จัดเลยจัดเลยคันด้านหน้ารถใครคันด้านหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ย ปาม
เบรกไม่อยู่จริงๆอ่ะนี่
อย่าได้เว้ยอย่าได้เว้ย
คันด้านหน้ารถใครคันหน้าโอ้โหดูผมโอ้โหเทเลอร์แพ้ว่ะ
เฮ้ยเบรกเบรกเบรกนะเว้ยเบรกเอา
กำลังอวยพอดีเลย
อะไรกันวะ ว่าแล้ว
บันไลบันไลกัน บันไลกันอยู่ทาง
สุดจัดแต่ละคน
มรณภาพแล้วรถไถคันนี้
<laughs> แม่งกิ่งเป็นลูกอันนั้นเลย โอ้โห กิ่งเป็นลูกบอลเลย
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
เอ้ยยกเอายกเอา
เฮ้ยนี่จะถึงแล้วนี่หว่าเอ้ยถึงแล้วไม่ใช่จะถึงเนี่ย
ถึงพอดี
ถึงแล้วถึงแล้ว
ความตอนถึงพอดี
นี
<laughs> พอตอน่จบ
ความตัดจบ อ๋ออย่า จัด นี่ทุกคนดูรถตีดินเรานะครับ
อันนี้ไล่ขบวนอีกเลย
รถตีดินเรานี่จะไม่เหมือนเพื่อนนะทุกคน รถตีดินเรานี่จะแบบว่าโชว์แร็กมาเลยนะครับแล้วก็ติดเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ โชว์เครื่องครับโชว์เครื่องนี่เป็นไง
ไปไหนแล้วเสียติ
ห้องเครื่องอย่างสวยอ่ะทุกคน แล้วก็ติดเครื่องเสียงมาด้วยนะครับมีไฟด้วยนะเดี๋ยวได้เปิดให้ดู
สัมภาษณ์หนะครับตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
แน่เป็นไง เอ้ยเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่รู้คนขับรถกระบะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อเมื่อกี้ อันนี้ไงแมงวันมัน
ขอไปวันวิ่งตัดหน้า
บินข้ามไงเออ
อ๋อ
หลบให้หน่อย
สุดจัด ไปโน่นแล้วเสียปามไปโน่นแล้ว
คูโบต้าทำงานก่อนเลยครับผม
เอ้ยทำไมมันมืดจังวะ โอ้โหด้านหน้าโคตรมืดอ่ะ ในรถอย่างมืดว่ะทุกคน <laughs> ฟิล์มมันดำเกินเว้ย มาแล้วครับมาแล้ว
เสียหนุนเอามาด้วยเอารถตีดิน
มาแล้วมาแล้วตีดินตีดินอู้ทำไมดิฟวะ
พี่ไม้พี่มีอะไรให้
นี่ โอ้สุดจัดว่ะรถเราเท่กว่าเพื่อนว่ะ โชว์เครื่องด้วยเป็นไง นู่นคูโบต้าเขาของเซติเขา <laughs> แล้วเสียหนุนเราไปไหนวะเนี่ย
จะชอบรักมั้ยรักความเลย
หนุนเอารถอะไรมาเมื่อกี้
พี่ผมขนไม้มาพี่
อ๋อขนไม้มา
ค่าต้มค่าผ่านทางค่าผ่านทาง
เออรู้สึกว่ามันจะเลี้ยวยากว่ะ
<laughs> เลี้ยวยากดูคูโบต้าซะก่อนครับผม
นี่รถตีดินเราแล้ว ยังรอเลยครับ
โชว์เครื่องครับสายแดกสายแดก สายแดกโชว์เครื่อง
ไม่มาแต่ไหนวะเนี่ย
ถ้าภายในมันบังนะเนี่ยวะ แต่ว่ามันสมจริงอยู่
ก่อกวนว่ะ
มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้น้อยเกมเขาไปโมใหม่นะก็จะประมาณนี้ ใส่เครื่องเสียงมาด้วย อันนี้ขับภายในนะครับก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้
มีคนก่อกวนมีคนก่อกวน
อ้าวขับได้เลยขับได้ไม่แหลกหรอ
ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่ามีดีเลย์นิดหน่อยก็ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอฟรีรอฟรี
<laughs> เบอร์ยางเบอร์ยาง
นี่นี่รอฟรี
เบอร์ยางเบอร์ยาง
นี่ มีเปล่ามีเปล่าหนูรถตีดินแบบนี้มีหรือเปล่า
นี่ <laughs>
เออหลุดหลุดหลุด หลุดหลุดเส้นหลุดเส้นทาง
รู้สึกว่าเราจะตีดินเบี้ยวป่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดูคูโบต้าซะก่อนครับผมตรงเปี้ย
ตรงไหน
ตรงไหน
โอ้โหเกินเกิน
<laughs>
คุณภาพต้องอยู่ที่คูโบต้าครับผม
หัวตามมาแล้วครับ รถเราวิ่งได้แค่15เองก็ช้า
โอ้โห รถผมก็15เพราะว่าไอ้นี่ไงไอ้ตีดินมันล็อกความเร็วไว้แล้ว
ได้16
เออก็ประมาณนั้นแหละ
ไหนบอกโคต้าไปตรงนี้คนเดียว
อะไรมันมีคนก่อกวนเมื่อกี้
มีคนกวน
เราจะไม่เก็บรายละเอียด
ใช่ใช่ใช่
ให้รถของนู้นเขาเก็บรายละเอียดเอา
เบี้ยวเลย
โหคูโบต้าเลอะว่ะต้องมีคลิปล่างเลอะแล้ว
ไม่เรียนมา
นี่เดี๋ยวเรา
แหละ อย่างเลอะอะ
เอากระบะซิ่งคันนู้นไปไหนแล้วคันสีฟ้านู้นซิ่งไปเลย เห็นอยู่นะแม่แบบเห็นอยู่นะ
ดู ดูรถผมดีอย่างเลอะอะ
เห็นอยู่นะรถกระบะสีฟ้าเมื่อกี้อ่ะเห็นอยู่นะ
ล้อแบบจากสีดำเป็นสีน้ำตาลอะ
ริ้วไปเลย แรงจัด
โอ้โหจากล้อสีดำเป็นสีครีมไปแล้วอะโคลนอะ
มีเครื่องเสียงแต่ไม่มีเพลงนะครับรถคันนี้นะ ไม่รู้ยังไง
อ้าวทำไมมันไปไม่ได้แล้ว
ไม่มีสายไม่มีสายอาร์ต
คนขับ เออใช่ใช่ไม่ได้พาสายมาเสียบ
วันนั้นเล่นตอนฝนตกอ่ะโอ้โหฝนตกโคตรนาน ใครตีดินไม่หมดปะเนี่ย
พี่ปรับสภาพอากาศเป็นฝนตกเลย
อย่าเอ้ยมันต้องใช้เวลาแต่แล้วถ้ามันได้ตกแล้วอ่ะโอ้โห กว่าจะหยุดตกนะโคตรนานอ่ะ
แต่มันปรับได้นะ
มันปรับได้พี่
มันไม่มันปรับได้อยู่แต่ว่ามันต้องรอไงมันต้องรอนานเลยแหละ
อ๋อ
ใช่ พี่เคยทำแล้ว
โอ้ ยมาให้ทำไมวะ
มันต้องใช้เวลา ประมาณ 1,200 นาทีอ่ะ
นี่นี่รอบนี้ตรงครับผม ดูดิดูดิรอบนี้คูปต้าตรงครับผม
ตรงไหนอีกแล้ว
ตรงไหนเอ้ยเก็บภาพเก็บภาพก่อนขออนุญาตเก็บภาพก่อนทุกคน
ตรง
เก็บภาพเก็บภาพ ภาพสวยภาพสวย นี่ รถตีดินครับ เก็บภาพก่อน เอาไปทำปกคลิป
สามคัดกันดิไม่เสร็จ
อ๋อรถฝั่งโน้นเขาไปก่อนให้รถ แบบนู้น
เออเจติไปแล้วสิ
ผม
ใกล้จะเสร็จแล้วนี่หว่าแป๊บเดียว
ไอ้ข้างหน้าไอ้อะไรวะหายากอยู่ไหนวะ
ข้าวเกี่ยวไม่หมด
อยู่ที่มิวสิกมิวสิกมิวสิก
ไอ้บุ้งกีไม่โตอ่ะ บุ้งกีไม่โต
เออใช่ใช่มิวสิกมิวสิก
ก็เอานอนแล้วว่ะทุกคน <laughs> นอนเฉยเลยว่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะกี่ทุ่มเองเนี่ยกี่ทุ่มวะ เอ๊ะเพิ่ง3 ทุ่มเอง เพิ่ง3 ทุ่ม เฮ้ยเราเก็บไม่หมด
มิว
เราต้องถอยไปเก็บรายละเอียด3 ทุ่มง่วงแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยความเร็วอยู่ดีๆพุ่ง20เฉย
เอ้ย เร็วเลยอ่ะเดี๋ยวก็แซงแล้วนั่งเนี่ย <laughs> เราวิ่งอยู่15แต่ว่าแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วนะ
โธ่โธ่รถหน้ากากว่าตามทันได้ไงวะ
มาแล้วครับมาแล้วดูสองเสือสองเสือ มาแล้วสองเสือมาแล้ว เอ้ยมีแต่สามชามือด้วยวะ เฟี้ยวจัด <laughs> ต้องบีบเองนะแต่สามชานี่ เสียงแต่โคตรน่ารักเลย <laughs> นึกว่ารถขายไอติม รถเนี่ยอย่างโหดอย่างเถื่อนอะรถอะ
ดึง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  เอ็นเลยมาแล้วจ้า ขับเร็วอ่ะไม่จอดขับอย่างเดียวเป็นปืนปรี
โอ้เลย เดี๋ยวแรงไปหน่อย
หาไม่เจออ่ะจะเสร็จ
วันนี้คือรอบนี้คูโบต้าขี้เกียจ
จะเสร็จแค่นั้น
มาแล้วมาแล้ว
เสร็จแล้วนี่หว่า
รอบนี้คูโบต้าขี้เกียจ
ขี้เกียจจัด
พี่หนึ่งพี่หนึ่งไม่นอน
เราตามรถ 200คันได้ไงวะ
ฝากด้วยนะรถไถ
ให้รถไถเก็บไหม <laughs> เนี่ยรถไถทิ้งไว้แล้วเนี่ย
เกิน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 
โคตรเยอะเลย โอ้โหรถไถเก็บ รถไถทิ้งไว้เยอะเลย <laughs>
บอกแล้วรอบนี้คูโบต้าเริ่มขี้เกียจแล้ว
เฮ้ยจะเสร็จแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
นี่ถ้ามา3คันนี้แบบไถเรียงกันเฉียงเฉียงนี่โหโคตรสวยเลย <laughs> ดู
อ้าวรู้สึกว่าคันนั้นวิ่งเร็วจัด
หน้าอยู่ดีๆก็อัดไปเลย
แล้วทำไมคันนั้นวิ่งเร็วจังวะ หรือว่าวิ่งเท่ากัน
มีทาย คันนั้นหาเล่นใหญ่เลยว่ะ วิเราตามรถเสียไหมได้ไงวะตามรถเสียไหมทันได้ไง
<laughs> เฮ้ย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  ใจเย็นไว้ใจเย็น หนีก่อนรีบหนีก่อนรีบหนีก่อน
เอ้ย
<laughs> อ่าไม่ทันไม่ทันตามไม่ทันแน่นอน
ทันได้ไงวะนะ
เฮ้ย
<laughs> กระบะซิ่งมาแล้ว เอาแล้วอ๋อเออพอดีเลย
กระบะกวนจริง กระบะโคตรกวนเลย มันมาทำไมวะนะมันไม่ได้ช่วยเลยเดือ มาก่อกวนนี่หว่า
สายก่อกวนสายก่อกวน
เฮ้ยจะหมดแล้วนี่จะหมดแล้วนี่เราไม่ต้องเก็บรายละเอียดละปล่อยไปเลย
เฮ้ยอีกรอบนึงอีกรอบนึงพอดีเลย
อืม
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือเหลือเหลือ
เดี๋ยวเราเก็บฝั่งนู้นก่อนรู้สึกว่าฝั่งนู้นเหลือเยอะ
เออใช่ใช่คนนี้รู้สึกว่าจะเยอะซะเหลือเกิน รู้สึกว่าคนขี้เกียจเยอะนะครับ <laughs> นี่เยอะจัดเลย นี่เป็นไงโอ้โห หมุนไปรอบนึง หมุนโชว์ไปรอบนึง
เราตรงนี้หมดก่อนนะครับผมเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็นไงทุกคนเนี่ยคนเยอะก็เสร็จเร็วเป็นไง เอ๊ถ้ามาคนเดียวป่านนี้
เป็นไงทีมง
ฮะ
านสองกันนุยต้องมีคุณภาพครับผมต้องเก็บรายละเอียดทุกชิ้นงาน
ใช่แล้ว ถ้าขี้เกียจก็นั่นแหละครับ ตามที่เห็นเลย <laughs> จ้างได้นะครับจ้างได้
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวป่วนมาอีกแล้ว กะจะไม่ให้ผมทำงานเลย
เอ้า ฝากหน่อยรถไถฝากหน่อยรู้สึกว่ารถคันนี้จะเลี้ยวเลยตลอดเลย
โอเคโอเค
เฮ้ยพี่หนุนปล่อยดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยอย่าชนนะอย่า
ก็ง่วงนอนแล้วว่ะ
มันชนแรงนะเนี่ยคันนี้นี่มันชนแรงนะเนี่ย
รู้ไหมที่ผมใส่แว่นตาเพราะอะไรทุกคน
มันพาผม มันพาผมถลายมา
เพราะตาผมจะปิดแหละ <laughs> เสร็จแล้วเว้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ๋อ
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
ชนชนชน
กวนนั่นน่ะคันนั้นกวนนั่นน่ะ
ชน พี่ไหมชนกันไหมดันกันไหม ดันไหมดันไหม
ไปแล้วพี่ พี่ไปแล้ว
เอาให้สองคันนั้นดันกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดันกันต่อคูโบต้า
เฮ้ยกูประตากระจอกอย่ามาอยู่ใกล้เลยกระจอก
คูโบต้าไม่ เอ้ยอย่า โอ้เกินเกินเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะกระจอกกระจอกกระจอก อุ้ยชนพ่วงตัวเองอะ
นี่ เรียบร้อยเสร็จงานครับเสร็จงาน นี่ ไปครับถอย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  ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
โอเค เราพร้อมกลับแล้ว <laughs> อย่าเอาคอมนะอย่าเอาคอม
เอ้ยไม่คว่ำไม่คว่ำ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอดต่อกันหน่อยนะขอเก็บภาพก่อน ขอเก็บภาพขอเก็บภาพก่อน
เฮ้ยข้าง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 
เอ้ยจอดต่อท้ายเลยจอดต่อท้ายเลย
เออเนี่ยยังไม่ทันไปไหนรถไถจะตกแล้วเนี่ย
<laughs> รถไถ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สวยเออนี่แหละ
เอ้ย
ไม่มันต้องแบบนี้
รถไถเราหล่อพอไปจอดตีคู่เลย
<laughs>
เอ้ยอย่าไปอยู่ใกล้เทเลอร์คันนั้นนะระวังมันกวนเอาไอ้ตัวนั้นตบตบรถกระบะนะ ไอ้ตัวเอาอย่ากวนดิอย่ากวนดิอย่ากวนดิเอาดิกวนมากวนกลับเอาดิ
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาใส่กันแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
กวนมากวนกลับเอาดิโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับมีเรื่องกันแล้ว
มาได้มาได้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เลี้ยวเลยว่ะ ดูทางผิดดูทางผิด
เทเลอร์มันมาชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ
นั่นนั่นไอ้เว้ย
โอ้โห เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อน
โอ้โห
ขอเก็บภาพขอเก็บภาพก่อน
มาดีรถใหญ่รถใหญ่มา
ไปละไม่เก็บละได้ละ
ดูกันเล่นค้างกันเล่นค้าง
ไปครับเราไปละ นู่นเดี๋ยวเทเลอร์นี่มีความแน่นอน
แล้วว่าเราไปเทเลอร์ไม่รอดเลยเนี่ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ลองเทเลอร์อีกรอบลองเสี่ยงอีกรอบลองเสี่ยงอีกรอบ
กระบะซิ่งวิ่งได้120อ่ะอดี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปจัดการก่อน
เฮ้ยเราต้อง ชิวๆนะ อย่าเกิดอุบัติเหตุนะ เออมันมาทำไมวะน่ะเฮ้ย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 
นี่ เก็บภาพแป๊บทุกคน ขอเก็บภาพก่อน
เฮ้ยเราต้องหลบไม่ได้เราต้องหลบไม่ได้มันมาป่วนมันมาป่วน ถ้ารถเกี่ยวมันหล่นแล้วคว่ำเองกูขับแล้วเนี่ย ลองมาตามหลังแล้วมันลองตามหลังเดี๋ยว
เอออย่าชนนะอย่าชนนะอย่าชนนะ
แน่มันชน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 แน่
เก็บภาพก่อน
โอ้ไปเลย รอดเฉลิว
มาละ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ขอไปก่อนแล้วกันขอไปก่อนแล้วกัน
เน็กเน็กไม่ไปอ่ะ
เทเลอร์ลอย
ไปแล้ว
โอ้โห เอาไปทิ้งเหอะรถเทรลเลอร์อะ
เราไปยิงเลยเทเลอร์ กระบะกระบะเรายังไงก็ สุดยอดกว่าอยู่แล้ว
ใช่เอ้ยจริงๆแล้วเรามีบ้านอยู่นะอยู่บนตรงนู้นอ่ะเอารถไปจอดบ้านเลยไหม
เนี่ยผมจอดบ้านของบ้านผมอยู่เนี่ยผมสร้างไว้มัน
โอ้มีการสร้างบ้านแยกเพื่อนอีกต่างหากอ่ะดูดิ
โอ้โหดูดิมันรังเกียจอะเทเลอร์อะเทเลอร์อะดูดิ
ทำไว้แล้ว ไม่ทำไว้
เรานี่
ทำไว้แล้วเมื่อกี้อะ
นุนเรามาจอดบ้านเราดีกว่าบ้านเราหลังใหญ่เว้ย
เทเลอร์
คนใหญ่อ่ะ
เออไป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 
หรอจริงเหรอ
เราปล่อยไป
เอาแล้วขายรถเกี่ยวผมทำไมอ่ะอยู่ในร้านอะ
ฮะ
พี่ไม้ก็บอกแล้วรถเยอะเกินขายเล่นดีกว่า
เออพี่ขายอ่ะซื้อใหม่ซื้อใหม่ อู้ดิฟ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 
ไม่ต้อง
ดิฟดิฟ ดิฟอ่ะ
เออ ความนั้นความหล่นนั่นน่ะรถ
ดิฟอ่ะโคตรแรง มาตามมา
ไม่หล่นได้ไงวะ
เดี๋ยวพาไปบ้านเดี๋ยวพาไปบ้าน บ้านเรามีโรงจอดรถโอ้ยอย่างสวยอ่ะบอกเลย
พาไปไหนก็ได้ที่ไม่มีดิฟอ่ะ
นี่ตามมาตามมา
นี่เสียหนุนเรา
ตามมาตามมาตามมา
เสียหนุนเราก็ตั้งใจขับมากเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถตั้งใจครับ
โอ้โหเพิ่งชมเมื่อกี้
นี่
ติดเรียบร้อย ไปไหมได้ไหมตีได้วะ อือ
นะอยู่ไหนละ
กลัวยังนี่รถไถตกนี่ <laughs> ขึ้นลำบากอ่ะ
ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยอยู่ไหนกัน
ขวาหน้าขวาหน้าเสียหนุน
ขวาหน้าขวาหน้า
กำลังตามไปครับผม เออโอ้โหขวาก็แรงเกิน ตายครับผมตาย โอ้โหเซียนจัดอะเซียนจัดอะโอ้โห
นี่อันนี้คือทางเข้าบ้านนะ
ระดับคูโบต้าแล้วจ้างคนขับมาดีๆทั้งนั้นอะ
เอ้ยเราวิ่งอินต่อวิ่งดินต่อไหมใส่ที่เติมดิน มันจะมีทางหนึ่งอ่ะไปทางในป่าลึกลับเลยอ่ะ ยังไม่เคยไปเลยไม่รู้ว่าไปได้หรือเปล่านะ
เข้าไปได้นี่ดี
เฮ้ยพี่ว่าน่าจะไปได้ เอามาแล้วมาแล้ว มายังไงเนี่ยเทเลอร์นี่ <laughs> นี่
คุณตีไปไหนแล้วคุณตีอ่ะ
นี่อยู่นี่ครับผมอย่ามาป่วนครับอย่ามาป่วน
เนี่ยตัวนี้
ไหนไหนบ้านเขาอยู่ไหนวะ
นี่ไงบ้าน
โอ้ไปป่วนถึงบ้านแน่เลยไอเทเลอร์เวนเนี่ย
ไหนไหน
เนี่ยที่จอดรถเยอะแยะเลย
แล้วมันก็จะไปชนหมดไอเทเลอร์เนี่ย
ไม่จนไม่จน
อ๋อ
มาเที่ยวเยอะๆ
โอ้
ไปตัวแม็กไป
โหนี่จะปล่อยก็ปล่อยเนาะ
ตัวแม็กไปดีกว่าไป ไปไหม ตัวแม็กไป ไปไหมไปไหมตัวแม็กกันเลย
นี่ อันนี้ที่จอดรถ VIP <laughs> ยังรู้
VIP จัด
ใช่แล้ว รถไถล้างรถเปล่าล้างรถเปล่า
ต้องล้างแล้วแหละสภาพล้อ
จอดนี่แหละเดี๋ยวพี่ล้างเองเดี๋ยวพี่ล้างเอง เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ